กะสวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel นะครับเนาะวันนี้บ่าว Hin Channel ก็สิพาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมาเที่ยววัดพระฌานจังหวัดลำปางนะครับเนาะมื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีนะครับเนาะบ่ค่อยแดดปานใดนะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็ได้เดินทางออกมาแต่เช้าแต่เช้านะครับเนาะขับรถมาก็บ่ไกลเนาะครับจากตัวเมืองลำพูนนั้นประมาณหกสิบกิโลนิดๆนะครับเนาะมื้อนี้บรรยากาศก็ได้อีหลีเนาะครับเนาะเช้านี้ก็บ่าว Hin Channel ก็ตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยนะครับเนาะตั้งแต่ตีห้านะครับเนาะเดินทางมามื้อนี้ก็ มีความสุขหลายหลายเนาะครับเนาะก็ได้เดินทางมาแต่เช้าเนาะครับเนาะนี่ก็คือทางขึ้น ไปวัดพระฌานนะครับเนาะ ทางเดินบันไดก็สิประมาณหกร้อยขั้นเนาะครับเนาะการเดินทางนี้ก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็ย่างก็เป็นสีล้าๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะทางขึ้นก็ก็ออกจะชันแหน่จักหน่อยนะครับเนาะคันผู้ใดบ่มักย่างเนาะครับเนาะผู้ใดมักสบายแหน่จักหน่อยก็นั่งรถขึ้นมาได้เนาะครับเนาะขาขึ้นก็ยี่สิบบาทเนาะครับเนาะขาลงก็ยี่สิบบาทนะครับเนาะก็บ่ถือว่าแพงนะครับเนาะคันผู้ใดอยากได้บรรยากาศหรือออกกำลังกายไปนำก็ย่างขึ้นมาได้เนาะครับเนาะตามข้างทางที่เราย่างขึ้นมานี่ก็สิมี คนนะครับเนาะ เอาหินมาเรียงกันเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเนาะก็ย่างมาอีกจักหน่อยก็สิพ้อรูปปั้นเนาะครับเนาะตามทางแยกก็สิมีป้ายบอกนะครับเนาะว่าไปทางนี้ไปอีหยังเนาะครับเนาะนี่ก็คือทางขึ้นนะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็เดินทางมาถึงแล้วเป็นพญานาคสองตัวใหญ่ๆนะครับเนาะเดินทางขึ้นมาถึงนี้หลังจากนี้ก็สิย่างขึ้นไปเป็นทางขึ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าว Hin Channel สิพาไปเบิ่งข้างเทิงเนาะครับเนาะว่ามีอิหยังแหน่เนาะครับเนาะข้างเทิงนี้ บ่าว Hin Channel ก็บ่เคยมาจักเที่ยเนาะครับเนาะสถานที่ท่องเที่ยวนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ซึ่งย่างขึ้นมานี่บรรยากาศที่บ่าว Hin Channel มองลงไปข้างล่างเนาะครับเนาะก็เห็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดลำปางเนาะครับเนาะเห็นไปเบิดเลยเนาะครับเนาะถือว่าสูงอีหลีเนาะครับเนาะ เบิ่งจากวัดที่เฮ็ดไว้ข้างเทิงนี้ก็สวยงามอีหลีเนาะครับเนาะ บรรยากาศก็ช่วงเช้านี้ก็บ่ถือว่าร้อนเนาะครับเนาะบรรยากาศเย็นๆนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าว Hin Channel สิพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะว่าสิเป็นตาเบิ่งบ่เนาะครับเนาะนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับเนาะของจังหวัดลำปางนะครับเนาะวัดพระฌานนะครับเนาะนี่ก็เป็นตรงนี้ก็สิเป็นพระพุทธรูปข้างในนะครับใหญ่ๆนะครับวัดสวยงามสวยงามนะครับเนาะอยู่เทิงยอดดอยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งด้านข้างและข้างในนะครับเนาะว่าสิมีความสวยงามจั่งใดแน่เนาะครับเนาะตามบ่าว Hin Channel มาเลยนะครับเนาะ ที่บ่าว Hin Channel ย่างขึ้นมานี่ก็เพื่อที่จะได้เก็บบรรยากาศนำข้างทางที่บ่าว Hin Channel ย่างขึ้นมานะครับเนาะว่าสิพ้ออิหยังแหน่นะครับเนาะคันนั่งรถขึ้นมาบ่าว Hin Channel ก็สิบ่ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะว่าบรรยากาศข้างเทิงนี้เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะเพราะว่าถ้านั่งรถขึ้นมาเนาะครับเนาะก็สิขึ้นอีกทางหนึ่งเนาะครับเนาะก็สิบ่ได้ขึ้นมาทางนี้เนาะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็เลยเลือกย่างขึ้นมาเพื่อจะได้เก็บบรรยากาศรอบๆพระเจดีย์รอบๆตรงนี้นะครับเนาะมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะความสวยงามของสถานที่รอบๆนี้ก็สวยงามอีหลีนะครับเนาะซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับเนาะที่บ่าว Hin Channel ได้เดินทางมานะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ฮ้อนเนาะครับบรรยากาศก็เป็นใจเนาะครับเนาะนี่ก็คือสถานที่ข้างในเนาะครับเนาะที่ผมพาเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะเป็นพระพุทธรูปงามงามเนาะครับเนาะผู้ใดอยากเข้ามาสักการะหรือมาขอพรไหว้พระก็เชิญเดินทางมาเที่ยวได้นะครับเนาะที่วัดพระฌานจังหวัดลำปางนะครับเนาะข้างในก็เป็นอุโบสถนะครับเนาะและก็มีพระพุทธรูปหน้าตักใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็บ่ฮู้นะครับว่าใหญ่ส่ำใดนะครับเนาะรูปภาพนี่ก็สวยงามอีหลีนะครับคันผู้ใดมักมาถ่ายรูปหรือว่ามาทำบุญนะครับเนาะสายมูเนาะครับเนาะก็มาได้นะครับเนาะขอพรเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับเนาะก็สิมีรถรับส่งนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับเขาจะจอดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือร้านกาแฟหรือว่าร้านชานะครับเนาะผู้ใดอยากกินนะครับเป็นอ่าร้านชาอาหารญี่ปุ่นนะครับเนาะนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับเนาะผู้ใดอยากมาถ่ายรูปนะครับเนาะก็สิมีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับเนาะตรงข้างหน้านี่ก็สิเป็นบันไดทางขึ้นนะครับเหมือนเฮาไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผู้ใดมักถ่ายรูปก็เชิญเดินทางมาเที่ยวได้นะครับผู้ใดอยากมาขอพรก็มาได้นะครับเนาะสายผู้ใดมักเซลฟี่นะครับเนาะตรงนี้เลยครับได้บรรยากาศประเทศญี่ปุ่นชัดๆเลยนะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็มื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายนะครับเนาะถือว่ามาเที่ยวนำนำบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับเนาะวัดพระฌานจังหวัดลำปางนะครับเนาะนี่ก็เป็นพระญี่ปุ่นนะครับเนาะที่เพิ่นมาเข้าฝันนะครับเนาะให้สร้างอยู่ที่ตรงนี้นะครับเนาะนี่นะครับกับผู้ใดมักถ่ายรูปมักหยังก็มาตรงนี้ได้นะครับเนาะตรงนี้สิเป็นอ่าระฆังน้อยนะครับเนาะเพิ่นเอาไว้เขียนชื่อใส่นะครับเนาะไว้ขอพรนะครับเนาะส่วนนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับเนาะไปสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเนาะเป็นพระพุทธรูปองค์สีเขียวนะครับเนาะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือ พระพุทธรูปไดบุสึนะครับเนาะเป็นพระพุทธรูปองค์สีเขียวองค์บักใหญ่เนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าหน้าตักเท่าใดนะครับเนาะบ่าว Hin Channel ก็บ่สามารถไปวัดได้นะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่าใหญ่อีหลีนะครับเนาะพระองค์นี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศญี่ปุ่นเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กนะครับเนาะข้างในผู้ใดเดินเข้ามาก็เข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับเนาะ ก็หลังจากนี้บ่าว Hin Channel ก็จะได้เดินทางกลับลงไปโดยรถโดยสารนะครับยี่สิบบาทพร้อมกับตั๋วใบนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเนาะมื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็ถ่ายรูปสวยๆงามๆมาฝากเนาะอยู่ข้างหน้าวัดพระฌานก่อนบ่าว Hin Channel สิเดินทางกลับนะครับเนาะ การหลังจากนี้ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปหรือมาเที่ยวชมนะครับเนาะ ก็เชิญมาเที่ยวชมได้นะครับเนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ